นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆมัทมเมพันเตวันทามิธรรมังสัพพังเมโทสังฆมัทมเมพันเต วันธรรสังขังสัพพังเมโทสังสมัติมีพันเตพุทธังสรณังคัจฉามีธรรมมังสรณังคัจฉามีสังขังสรณังคัจฉามีทุติยามปีปุถาร์นรณังคัจฉามีทุติยามปีธรรมมังสรณังคัจฉามีทุติยามปีสังขังสรณัง ขจามิตติยามปิพุทธังสรรนังคัจฉามิตาติยามปิธังมังสรรนังคัจฉามิตาติยามปิสังฆังสรรนังคัจฉามิจิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโรกาวิทูอานุตตโรโพดิสธรรมสารทิตะสาเทรมนุสานังพุทธโทภควาติสวาคาโตภควาตาธรมโมสันทิติโกอักกาลิโกเอหิปาติโก โอปนัยโกปัจจาตังเวทิสาพโภวิญโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต さわかさんこ、さみてぱ、てぱ、のぱかわと、さわかさんこ、ィタたん、ャたりぷりさゆユカニアタプリサプカラエサパカワトさわかさんこ、アウナイヨあウナイヨタキナイヨ อัญเชริกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอหุงสหัฮตสัมมินิมิตาสาวุธันตังคีเมฆรังอุทิตโกละสเสนมารังธานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภาวะตุเมชยมังคารามิมาราติเลกมาทิยุติทศสาราติงโครามปนารวะกามักกามาทัตยักขังขันติสุทันตวิธินะจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเม ชัยมังารานินาลาคิลิงขจวรังอาิมาตับตังทาวากิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตมุสเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตกสาภวตุเมชัยมังกรานิ โอิตะขักขมติหัตสุทารุนันตังทาวันปิโยชนะปะทถังคุริมารวันตังอิทธิพ ah ิสังขตะมโนจิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิกาตะวานา迦ตมุธรังอิวะกัปินิยาอินจายะ ทุทาวาจนาชนะกายมตเกสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุเมชยังังคารานิสัจจังวิหายมาติสัจจากวาทเกตุงวาทาพิโรปิตานังอติอันเทภูตัง ปัญญาปเทยปชริโตจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคารานินันโทปนันทพุจกังวิปุตังไม่ทิ้งปุตเตนะเทระพุจเคนธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตตวามุนินโต ตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคารานิทุกข้าห้ที่ภูจเคนะสุตตะตาหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังยานาคาเทนวิธินาชิตตวะมุนิโตตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคารานิ एतापि पूथ च यमङ्कर अर्थकथा यो वा जनोधिनदिने सरते मतांसितवान कविविधानि तु पार्थवानि मोखं सुखम् अधिक मे महाकारुणिको नाथो हिताय स O tawa para mis papa sampo thi daang ee nasat cewat ke na o tume cya mangkarang jayanantopo ewang ahang wijayo ho hi kare Aparacita patlang ke sise patawipo kare, Adise ke sarkabutanang, Agapato pamodati sunap katang sumang karang, Supak patang sutitang sukatno sukmahuto jasuk, Ditang pramacari supataki วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมปณิอิเตปทถกินาปทากินานิกาตะวานรกคามตเทปัทถกินภาวตุสัพพังฆลังลาภขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธา นุภาเวนะสตาโสติภวันตุเมภวตุสาพมังคลรังรักขันตุสาปเทวตาสพพธรรมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเมภวตุสาพมังครังรักขันตุสาปเทวตาสพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติ wanttuk mi